สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาอยู่ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม มาเบิ่ง มื้อนี้พอดีเขาเจ้ามีงานกาชาดครับ เฮามาเบิ่งร้านขายของว่ามีหยังแหน่ครับ ถนนเลี่ยงเมืองกาฬสินธุ์เด้อครับ ไปทางหน้าพุ้นคือไปทางยางตลาดไปขอนแก่นครับ เพิ่นก็สิมีอันนี้แหละครับ ต้นไม้อยู่ริมทางให้เลือกซื้อหากันอยู่ครับ ขายต้นไม้ ทางพุ้นครับ ถนนเลี่ยงเมือง แต่มาจากทางพี้ครับ มาจากอำเภอสมเด็จครับ ตัวนี้ทางนี้ครับ เพิ่นจัดงานอยู่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ หม่องนี้เป็นหม่องจอดรถครับ ฝากรถจอดรถครับ นี่ครับต้นไม้หลายอยู่ครับ เข้าไปข้างในก็มีอีกครับ ต้นไม้ เข้าไปข้างใน อยู่ข้างหลังครับ ข้างหลังของศูนย์ราชการติดกับ ม.กาฬสินธุ์นั่นแหละครับ ต้นไม้หลายอยู่ครับ ถ้าผู้ใดอยากสะดวกสบายก็นี่แหละครับ อยู่ทางหน้าริมทางนี่แหละครับ ไม้หลายครับ แม่นเบิดแหละครับแถวนี้ ขายของบักหลาย เฟอร์นิเจอร์เต็มเลย แดดก็ฮ้อนๆ แล้วล่ะ ยามกลางเว็น เพิ่นมีงานกาชาดด้วยครับ งานมหกรรมโปงลางแพรวา และกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ 26 กุมภาฮอดวันที่ 6 มีนาเด้อครับเด้อ นี่ร้านขายของเฟอร์นิเจอร์หลากหลาย มาเลือกซื้อหาเลย หลายหลาย นี่ ที่นอน โซฟา ที่นอน เฟอร์นิเจอร์ โต๊ะไม้ โต๊ะกินข้าว โต๊ะนั่ง งามๆ นี่ครับ มหกรรมโปงลางแพรวา งานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี 2567 26 กุมภาถึง 6 มีนาคม ครับผม อันนี้เพิ่นมีผู้ใดแน่ แต่ละมื้อ นี่ครับ ร้านค้า ร้านขาย หม้อ เครื่องครัว บักหลายเลยครับ เพิ่นบอกว่าทางเข้าพลาซ่า เข้ามาแล้วเพิ่นมีหลังคาให้ครับ ฮ่ม มีฮ่ม บ่ฮ้อนครับ บ่ได้ย่างตากแดดเข้ามาแล้ว นี่ กระต่าย แว่นตา เสื้อผ้าหลายครับ เครื่องประดับ เครื่องสำอางหลาย เสื้อผ้าเด็กน้อยครับ ฟัง ของเล่น เกิบครับ กระเป๋าหลายครับ มาเลือกเลย ถืกๆ ราคากะสมมาพาควร นี่ครับ มันมีหลังคาครับ เสื้อผ้าหลาย เสื้อผ้าหลายครับ อันนี้เป็นหยังนี่ ลูกชิ้นครับ เสื้อ โตละ 100 เกิบครับ แว่นกันแดด 40 เกิบ ถุงเท้า เข้าไปพุ้นเป็นโซนเครื่องเล่นครับ ทางพุ้น นี่ครับ เครื่องเล่น เพิ่นสิเล่นยามกลางคืนครับนี่ ปลาหมึกพุ้นครับ แนวอยู่แนวกินครับ หลายครับ มึงเนี่ย มาเลือกเอาเลยครับ สถานีหอยใหญ่เพิ่นว่า นี่ครับ หอย ตัวใหญ่ๆ ครับ นี่ครับ หอยนางรม ลูกชิ้นทอดครับ
ท่านที่เดินผ่านไปมา เชิญแวะมาลองชิมกันก่อนนะครับ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้ 100% และลูกชิ้นปลา 100% ชิมฟรีครับ เราให้คุณชิมฟรีครับ ถูกอกถูกใจ แล้วก็ซื้อกันไป
น้ำลำไย ข้าวต้ม ขนม แนวอยู่แนวกินหลายครับ อันนี้ขนมเบื้องครับ ผัดไทย ร้านขายเคสมือถือ กระเป๋าสะพาย หลายครับ ทางพุ้นครับ สิเป็นศูนย์ของโตโยต้าครับ เพิ่นสิมีรถงามๆ มาโชว์ มาแสดงให้เบิ่งครับ โตโยต้ารีโว่ โตโยต้าแชมป์ นี่ครับ งามๆ รองเท้าผ้าใบครับ รองเท้ากีฬา 299 ครับ งานก๊อปเกรดเอเพิ่นว่า นี่ครับ ข้าวเม่าครับ ตำโป๊กๆ นี่ ทางนี้สิเป็นมอไซค์ครับ พีเจมอเตอร์นะครับ ไปทางพุ้นกว้าง อยู่ในภายในบริเวณศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ถนนเลี่ยงเมืองเด้อครับ ถนนรอบเมืองกาฬสินธุ์นั่นล่ะครับ นี่ ย่างมาทางนี้เบิ่ง ทางนี้สิเป็นร้านขายยาง ขายล้อแม็กรถยนต์ครับ ตกแต่งรถครับ ทางนี้ สมภพ 3 เพิ่นว่า ราคาก็คุยกันเอาครับ 18,000 19,000 17,000 หมื่น มีหลายครับ ปฐมพยาบาลให้อยู่เด้อครับ ผู้ใดอยากเป็นลมเมื่อย นี่ครับ ทางนี้มอไซค์ หลายครับ อยู่ภายในบริเวณศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อครับ ยามกลางคืนเพิ่นจะมีมหรสพ มีศิลปินต่างๆ คณะดนตรีมาครับ หลายครับ ต้นไม้เพิ่นสิอยู่ทางหลังนะครับ สิย่างตรงลงไปอีกพุ้นสิเป็นโซนที่ขายต้นไม้ครับ ถ้าเฮาย่างลงมาทางโซนทางหลังของศูนย์ราชการนะครับ โซนทางหลังที่ติดกับ ม.กาฬสินธุ์นี่ครับ มันสิมีโซนที่ขายต้นไม้ตรงนี้ครับ เป็นแถวเลย โซนที่เป็นขายต้นไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับทางพุ้น แม่นเบิดครับพุ้น ยาวไปพุ้น ตั้งแต่พี้ครับ ทางเข้า เข้ามาทางนี้ได้ครับ โซนทางนี้ครับ อันนี้คือโซนทางหลังของศูนย์ราชการครับ มันจะมีขายต้นไม้ ทางหน้าติดริมทางถนนเลี่ยงเมืองก็มีครับ แต่ว่าบ่หลายส่ำทางนี้ครับ ต้นไม้นี่ มาเลือกหาเอาเลยครับ สุดเลยครับ มีทางเข้าด้วยครับ มีทางเข้าเข้ามาทางนี้ พุ้นครับ หลายครับ แนวอยู่แนวกิน เอามาเบิ่งครับ รางวัลใหญ่ครับ รางวัลนี่ครับ รางวัลนี่เด้อ ฟอร์จูเนอร์เด้อนี่ จับสลากเอา ผู้ใดสิถืก กระบะฟอร์จูเนอร์ แล้วก็เพิ่นสิออกสลากเลขท้ายหางบัตรเด้อครับ ฟรี มีมอไซค์ มีรถ นี่ครับ ของรางวัลใหญ่ครับ ตู้เย็นหลายครับ นี่คือรางวัลใหญ่ครับนี่ รางวัลที่ 1 กระบะฟอร์จูเนอร์ลีดเดอร์นี่เด้ครับ รางวัลใหญ่ครับผมครับ หลายแนวกิน แนวกินนี่หลายอีหลีครับ มีว่าแม่นซุแนว ขนม ขนมปัง ขนมเปี๊ยะ นี่ครับ สุดเลยครับ มีหลังคา ย่างเข้ามาบ่ฮ้อนครับ เย็นครับ หลังคา เย็นครับ หอยดอง ลูกชิ้นปลา ขนม นี่ครับ ทางนี้ หลายครับ กะละแม ลูกชิ้นปิ้ง นี่ขนม โอ้ หลายอีหลีครับ หลาย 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 หลายครับ แนวอยู่แนวกิน หลายจนเลือกบ่ถืกแล้วครับ ใครอยากกินอิหยังเลือกเอาครับ หลายอีหลี งานมีฮอดวันที่ 6 มีนาเด้อครับ 6 มีนา 2567 ครับ ตั้งแต่ 26 กุมภาถึง 6 มีนา 67 ครับ ยามมื้อคืนก็มีนักร้อง มีหมอลำ คณะนักร้องต่างๆ นานา มหรสพ พบงานสมโภชยามมื้อคืน หลายครับ ในขนม โอ้ หลายอีหลีครับ แนวอยู่แนวกิน นี่ครับ
มาลองชิมกันได้นะครับ ชิมฟรีครับ
หลาย ยามกลางเว็นคนบ่หลายครับ แต่ยามกลางคืนนี่ โอ้ หลายคน เพราะเพิ่นสิมายามกลางคืน มันจั่งบ่ฮ้อนครับ ยามกลางคืน คนหลายคักครับ ยามกลางคืน นี่ครับ หอยทอด ขนม ป๊าด อันนี้มันสีสันแต่สไตล์ญี่ปุ่นว่าซั่น นี่ หลายหลายหลายครับ กะละแมแม่สุนันท์ นี่ โอ้ หลายครับ หลายครับผม ขนมแม่สุนันท์ อันนี้ยามกลางคืนเพิ่นสินั่นครับ ซูชิครับ เต็มเลย เลือกเอาครับ ยำ 60 บาทเด้อครับ ยำ 60 บาท นะ ทุเรียน ทุเรียนก็มีเด้อครับคุณ ทุเรียน หลายครับ หลาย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  แนวอยู่แนวกินหลาย สตรอเบอรี่ครับ สตรอเบอรี่ถุงละ 80 บาทครับ นี่ครับ ทุเรียน โอ้ หลายเลย ฝั่งนี้ครับ น้ำหอม ถุงเท้า กระเป๋าครับ กะละแม แนวอยู่แนวกินครับ หลายครับ ยามกลางคืนนี่คนสิหลายครับ ยามกลางเว็นนี่แดดค่อนข้างจะฮ้อนจักหน่อย เพิ่นก็เลยบ่ค่อยมาปานใด แต่ยามกลางคืนหลายครับ หลายหลายกลางคืน พุ้นถนนใหญ่ครับ ถนนรอบเมืองกาฬสินธุ์ แล้วมันสิมีทางที่เลี้ยวเข้ามาครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาข้างศาลากลาง ข้างศูนย์ราชการนี่ นี่ครับ ที่เห็นรถแล่นอยู่นะ ถนนเส้นนั้นสิออกไปถนนกลางเมืองกาฬสินธุ์ที่มาจากสมเด็จ ที่โผล่ที่หน้าแมคโครครับ ทางนั้น อันนี้คืออาคารศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ทางนี้ หลังอาคารศูนย์นี้ลงไปก็สิเป็น ม.กาฬสินธุ์ครับ ซึ่งเป็นทางหลัง ม.กาฬสินธุ์ ซึ่งฟากทางพุ้นจะเป็นแมคโครครับ หน้า ม.กาฬสินธุ์จะเป็นห้างสรรพสินค้าแมคโครครับ แมคโครกาฬสินธุ์ อันนี้คือในบริเวณส่วนที่เพิ่นจัดงานครับ เพิ่นจัดตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาถึงวันที่ 6 มีนาคม 67 เด้อครับผม มหกรรมโปงลางแพรวา งานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2567 ครับผม เอาละครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ